สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่งของตัว deck Tindangle นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ม้ามืดใน patch นี้เลยก็ว่าได้ฮะ เพราะว่าเป็น deck ที่สามารถการันตี FTK ได้ 100%แล้วถ้าไม่โดนขัดเนี่ย ยังสามารถที่จะทำท่า OTK ได้อีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างดีมากๆ และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะโดน Emergency Nerf ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าลุงโคเขาไม่ค่อยชอบ deck ที่มันเกิดการ FTK ง่ายๆอยู่แล้วนั่นเองนะฮะ มาดูในส่วนของตัว skill ก่อนเลยนะฮะ skill เนี่ยใช้เป็น skill Isometric Inferno นั่นเองฮะความสามารถที่ 2 และ 3 นะฮะ สามารถกดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการ duel ครับผม ความสามารถแรกครับ ตอนเริ่ม duel เนี่ย เราจะสามารถทำการถมการ์ด Tindangle นะฮะจากใน deck ลงสุสานได้ครับผม จากนั้นฮะจะสามารถทำการเสกตัว Stare of Mail นะฮะใบนี้เนี่ยมาอยู่ในสนามเราในสภาพคว่ำหน้านั่นเองครับผมแต่ก็สามารถใช้งานได้ใน turn ที่ใช้ skill นี้นั่นเองนะฮะ จากนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ monster อื่นได้เลย ยกเว้น monster Tindangle และ monster ที่มาจาก Extra Deck นั่นเองครับผม ความสามารถที่ 2 ของ skill นี้ฮะเราสามารถทำการส่งการ์ดบนมือหรือในสนามเนี่ยลงสุสานฮะจากนั้นทำการถมการ์ด Tindangle นะฮะหรือว่าตัว Nagel Protection ก็คือใบนี้นั่นเองนะฮะสูงสุด 2 ใบนะจาก deck ลงสุสานนั่นเองครับผมความสามารถที่ 3 ครับ ถ้าหากคู่แข่งทำการควบคุม monster อยู่นะฮะ monster Tindangle ที่อยู่ในสภาพคว่ำหน้าของเราทั้งหมดเนี่ยเราสามารถทำการเปลี่ยนสภาพเป็นตั้งโจมตีได้ใน turn นี้นั่นเองครับผม มาดูในส่วนของการ์ดใบแรกใน deck นะฮะก็คือตัว Tindangle House ความสามารถคือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญหงายหน้านะฮะสามารถทำการ target การ์ด monster ใบอื่นที่หงายหน้าอยู่ในสนามนะฮะจากนั้นครับทำการเพิ่มพลังโจมตีของการ์ดใบนี้เนี่ยเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ใบนั้นนะฮะจากนั้นทำการเปลี่ยนสภาพ monster ใบนั้นเนี่ยเป็นตั้งป้องกันคว่ำหน้านั่นเองครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะ monster คู่แข่งเนี่ยจะพลังโจมตีลดลง 1,000 ต่อ monster Link ที่ชี้ลูกศรมาหาเขานั่นเองครับผม แล้วก็ถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกนะฮะแล้วตกลงสู่สุสานสามารถทำการ target monster ที่คว่ำหน้าในสนามหนึ่งใบเปลี่ยนสภาพเป็นหงายหน้าได้นั่นเองฮะใบต่อมาผม Tindangle Duelist นะฮะความสามารถคือเมื่อตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบหงายหน้านะฮะเราสามารถทำการส่งการ์ดเวทหรือกับดักจากใน deck เนี่ยลงสุสานได้ และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งจากบนมือหรือใน deck เนี่ยลงสู่สุสานนะครับ เราสามารถทำการ target monster Tindangle ที่อยู่ในหลุมหนึ่งใบครับผมจะเว้นตัวเองนะทำการ special การ์ดใบนั้นเข้าสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกันได้เองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะลุงป้อง หยอกหยอกฮะ Summoner of Illusion นั่นเองฮะความสามารถเมื่อหงายหน้าครับเราสามารถทำการ sac monster ใบอื่นได้ ถ้าทำอย่างนั้นฮะเราสามารถทำการ special monster fusion ออกมาจาก Extra Deck ได้เลย แต่จะถูกทำลายในช่วง End Phase ของ turn นี้นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าลุงแกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักในการทำท่า FTK และก็ท่า OTK เลยก็ว่าได้นั่นเองนะฮะแล้วก็มีความเสี่ยงว่าลุงแกอาจจะโดนเลขแบบว่าฉกรรจ์ฉกรรจ์ตอนโดน ลงดาบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับใบต่อมาครับ Tindangle Base Glanda นะฮะความสามารถคือถ้าหากเราทำการควบคุมการ์ดที่คว่ำหน้าป้องกันอยู่นะฮะเราสามารถทำการ special การ์ดใบนี้จากบนมือเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเองครับผมใบต่อมาครับ Tindangle Gelade นะฮะหรือว่าผมขอเรียกว่าไอเขียวแล้วกันนะเพราะว่าชื่อเขาออกเสียงค่อนข้างยากนะฮะความสามารถคือเมื่อตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบหงายหน้าครับเราสามารถทำการนำ monster ที่เป็น monster flip จากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเองนั่นเองนะฮะและอีกความสามารถหนึ่งครับผมถ้าหากการ์ดใบนี้อยู่บนมือนะฮะเราสามารถทำการส่งการ์ด Tindangle ที่อยู่ใน deck 1ใบนะลงสุสานยกเว้นตัวเองฮะจากนั้นสามารถทำการ special การ์ดใบนี้เนี่ยเข้าสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกันได้เองฮะใบต่อมาครับผมตัว Tindangle Intruder นะฮะความสามารถแบบหงายหน้านะฮะเราสามารถทำการ search การ์ด Tindangle จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกตินะฮะเราสามารถทำการส่งการ์ด Tindangle จาก deck เนี่ยลงสุสานได้เองแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะถ้าหากมี monster ทำการ special เข้า field ในสภาพคว่ำหน้าป้องกันนะฮะเราสามารถทำการ special การ์ดใบนี้จากสุสานได้นั่นเองเข้าสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกันเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ใบต่อมาครับ Tindangle Protector ครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดเปิด combo ของเราก็ว่าได้ฮะเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบหงายหน้าครับเราสามารถทำการเปลี่ยนสภาพ monster ที่คว่ำหน้าป้องกันได้สูงสุดถึง 3 ใบฮะและถ้าหาก monster ที่หงายหน้ามาเนี่ยเป็น monster Tindangle นะฮะเราสามารถทำการ search การ์ด Tindangle จาก deck เท่ากับจำนวน monster ที่หงายด้วยความสามารถของการ์ดใบนี้ได้นั่นเองนะฮะและก็ใบต่อมาครับ Book of Taiyou ครับผมความสามารถคือเราสามารถทำการอัญเชิญแบบหงายหน้า monster ที่คว่ำหน้าอยู่ขณะนั้นได้นั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดเก่าอีกหนึ่งใบที่ combo กับ deck นี้ได้ค่อนข้างดีมากๆเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งหัวใจหลักสำคัญของ deck ครับผมก็คือตัว Tindangle Delone นะฮะความสามารถหลักๆเลยที่เราเอามาใช้ก็คือเอฟเฟกที่อยู่ในสุสานนะฮะเราสามารถทำการรีมูฟการ์ดนี้จากสุสานได้จากนั้นสามารถทำการ target monster Tindangle 3ใบที่ชื่อต่างกันในหลุมนะทำการ special monster เหล่านั้นเนี่ยเข้าสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกันนั่นเองครับ แล้วก็ใบต่อมาครับผมอีกหนึ่งใบสำคัญของ deck เราเลยก็คือตัว Crystal Bell เอฟเฟกหลักๆที่ใช้นะคือเอฟเฟกสุดท้ายเลยครับ เราสามารถทำการก๊อปเอฟเฟก monster ที่ในหลุมได้นะฮะจากนั้นการ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกแล้วก็ ชื่อเดียวกับ monster ใบนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาครับ ตัว Nightingale Fusion ครับผมเอฟเฟกหลักๆเลยที่เราใช้นะฮะก็คือเราสามารถสร้างความเสียหายเอฟเฟก damage ใส่คู่แข่งเท่ากับจำนวนดาวการ์ดใบนี้คูณ 250 นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นใบที่ combo กันนะเพื่อทำการ FTK นั่นเอง ใบต่อมาครับผมตัว Atlantis นะครับผมเอฟเฟกหลักๆที่ใช้ก็เมื่อทำการอัญเชิญออกมานะฮะสามารถทำการนำ monster number ที่อยู่ในหลุมหนึ่งใบทำการสวมใส่ให้กับการ์ดใบนี้ฮะจากนั้นการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีของ monster ใบนั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ turn ละครั้งครับสามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้หนึ่งใบฮะจากนั้นฮะสามารถทำการส่งการ์ดที่ทำการสวมใส่กับการ์ดใบนี้เนี่ยลงสุสานและคู่แข่งเนี่ยจะโดนหัก life point ไปครึ่งหนึ่งเลยนั่นเองครับผมและก็ใบต่อมาครับผมตัว Nightmare Shark นะใบนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างใดหรือว่าเป็น วัตถุดิบในการเสียบตูดให้กับ Atlantis นั่นเอง ยูนิคอร์นครับผมอัญเชิญลิงก์มาก็ทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ทำการเตะการ์ดในบอร์ดหนึ่งใบกลับเข้า deck นะฮะและก็ใบต่อมาครับตัว Tindangle Acute Kerberos นะฮะตัวเขาเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 ถ้าหากมี monster Tindangle ที่ชื่อต่างกัน 3 ใบในหลุมนั่นเองครับผม และถ้าหากหนึ่งในนั้นเนี่ยมีตัวเบสแกนนาก็คือการ์ดใบนี้นั่นเองนะฮะอยู่ในหลุมนะฮะตัวเขาจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 500 นั่นเอง และหลังจากที่จบในช่วง Battle Phase นะฮะเราสามารถทำการเสกตัว Tindangle Token มาอยู่ที่ปลายลิงของการ์ดใบนี้ได้นั่นเองครับ แล้วก็ใบต่อมาครับ Phoenix ครับผมอัญเชิญลิงก์มาทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ทำการยิงแผงหลังหนึ่งนะฮะส่วน Security Dragon เนี่ยจริงๆไม่ได้ใช้งานนะก็ถ้าหากใครมีน้อง IP ก็คือของใหม่จากบล็อกไออันล่าสุดนะฮะก็เอามาใส่แทนได้น้องจะมีประโยชน์มากๆนะฮะแล้วก็ใบต่อมาผมตัวTentastack นะฮะใบนี้ก็สามารถสร้างความเสียหายทะลุผ่านมอนที่ตั้งป้องกันได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกจะใช้เป็นค่า cost ในการจ่ายให้กับลุงเพื่อขึ้น มอนฟิวชั่นซะมากกว่านั่นเองนะฮะแต่ถามว่าได้ใช้ไหมในจังหวะ OTK ก็ได้ใช้นะ มาดูในส่วนของตัว replay กันครับผมเรียกได้ว่าไม่รู้ว่าโคนามิเขาคิดคำนวณยังไงนะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ย deck นี้เนี่ยเป็น deck FTK ที่แทบจะการันตี 100% แล้วนั่นเองนะ ผมว่าโคนามิอาจจะไม่ผิดหรอกมันผิดที่ผู้เล่นนี่แหละที่สามารถรังสรรค์ deck นี้มันขึ้นมาได้เว้ยผมยอมใจผู้เล่นทุกคนที่เล่น DL ตอนนี้เลยเว้ยคือแบบใครจะไปคิดว่า list เนี้ยคือ list ที่การันตี FTK แบบ 100% วะถ้าหากคุณเริ่มก่อนนะแล้วคู่แข่งไม่มี hand trap อะไรมาขัดคุณเลยอะเรียกได้ว่าเกมนั้นอะคุณชนะแล้วเว้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าวิธีการลำ FTK ของ deck นี้เนี่ยมันทำจั่งใดนะและการันตีชนะอย่างไรครับผม แต่วิธีการที่จะการันตีชนะ FTK แบบ 100% คือเราต้องอย่างแรกเลยนะเราต้องเริ่มก่อนอย่าง2คู่แข่งต้องไม่มี hand trap ขัดเราอย่างเงี้ยคือการันตีชนะ 100% อันนี้คือ replay ที่ผม save การ FTK แบบการันตี 100% มานะฮะมาดูกันว่าต้องยังไงบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะสิ่งที่เราควรจะมีบนมือนะฮะคือ1ใน4ใบนี้ก็คือตัว Protector 2 Delune 3 Intruder และใบสุดท้ายก็คือไอเขียวครับคือบนมือเราต้องมีอย่างน้อย1ใน4ใบเนี้ย มันแทบจะการันตีชนะเลยเว้ย ตอนเริ่ม duel ครับผม ทำการส่งการ์ด1ใบจาก deck ลงสุสานนะฮะทำการส่ง ตัว Intruder ลงสุสานผม จังหวะนี้ครับใช้งาน skill จากนั้นทำการเสกตัว Stare มานะฮะใช้งาน skill ต่อครับทำการทิ้งครับผมในส่วนของตัวเดลูเน่นะฮะจากนั้นครับผมการ์ดที่ต้องถมนะฮะไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะในหลุมนะคุณจะต้องมี monster 3ใบนี้อยู่ฮะคือตัว Intruder Protector และก็ไอเขียว3ใบนี้คือ comp หลักในการเล่น FTK นั่นเองครับผมจากนั้นครับหลังจากเราได้หลุมหน้าตาอย่างนี้แล้วนะให้เราใช้เอฟเฟกของตัวเดลูเน่ครับผม ก็คือทำการรีมูฟไปแล้วก็ทำการสเปรย์มอน3ใบนี้เข้าสนามนะฮะ แล้วผมลืมบอกเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งของเดลูเน่ด้วยก็คือตอนที่เอามอนมาทำการ flip ในสนามเนี่ยเขาจะสามารถสลับตำแหน่งได้ด้วยนะฮะ เพื่อกันความสับสนนะฮะก็พยายามให้เรียง Protector อยู่ซ้ายสุดตามมาด้วยไอ้เขียวแล้วก็ตัว Intruder แล้วกัน อันนี้คือการสับสนของสำหรับผมนะสำหรับคนเพื่อนคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะกันยังไง แต่ผมเรียงอย่างนี้เพื่อกันให้ตัวเองสับสนนี่แหละ จังหวะนี้ทำการเปิดใช้งานตัว Stare ผมแต่ว่าเนื่องจากบนมือเรานะมีในส่วนของตัว Book of Taiyo อยู่ก็เลยใช้งาน Book of Taiyo นั่นเองครับผมแล้วผมลืมบอกเอฟเฟกของ Stare ด้วยใช่ไหมเอฟเฟกของ Stare ก็คือในช่วง Main Phase ครับเราสามารถทำการทิ้งการ์ด Tindangle นะฮะถ้าทำอย่างนั้นครับผมจะได้รับเอฟเฟกก็คือสามารถทำการเปลี่ยนมอนที่คว่ำหน้าเนี่ยเป็นตั้งโจมตี หรือเอฟเฟกหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากมอนที่ตั้งโจมตีอยู่เนี่ยเป็นคว่ำหน้าเองนะฮะแล้วก็จะติดเทคก็คือใน turn เนี้ยเราจะไม่สามารถทำการทิ้งการ์ดที่ชื่อเดียวกับการ์ดที่ทิ้งไปก่อนหน้านี้ได้ ก็คือเท่ากับว่าเราจะใช้งาน Stare of Mel เนี่ยได้เรื่อยๆเลยตราบใดที่การ์ดบนมือเราเนี่ยชื่อไม่ซ้ำกันนั่นเองครับผม จังหวะนี้ครับใช้ในส่วนของตัวไทโยใส่ในส่วนของตัว Protector นะฮะ เนี่ยเราเริ่ม run combo แล้ว Effect Protector ครับเมื่อ flip ครับผมหรือเมื่ออัญเชิญหงายหน้านะฮะทำการหงายหน้า monster ของเราทั้งหมดฮะ จังหวะนี้ผมเราหงายหน้ามา 2 เราก็ได้ search การ์ด2ใบนะฮะจังหวะนี้นะฮะการ์ดที่ควรต้องอยู่บนมืออีก 2 ใบครับผม ถ้าในกรณีที่บนมือเราไม่มีตัว Intruder อีกใบนะฮะให้ search ในจังหวะนี้เลยให้ search Intruder อีก1ใบ และอีกใบหนึ่งที่ต้อง search ก็คือตัว Duress นั่นเองครับผมอีก2ใบเนี้ยต้อง search ตรงนี้เลยนะถ้าบนมือคุณไม่มีคุณต้อง search ตรงนี้ละ จังหวะนี้ครับผมใช้เอฟเฟกของน้องเขียวกับ Intruder ต่อนะฮะ ในส่วนของตัว Intruder เนี่ยใช้ทำการ search ในส่วนของตัวเดลูเน่เอาจริงๆอ่ะจังหวะเนี้ย Intruder search อะไรก็ได้ที่ชื่อไม่ซ้ำกันกับบนมือ เพราะว่าเราจะมาเล่นเอฟเฟกของตัว Stare รัวๆละ แล้วก็เอฟเฟกของเขียวนะให้ทำ search ให้ทำการ search ลุงขึ้นมือ เพราะว่าลุงเนี่ยจะทำการ search ขึ้นมือได้ด้วยน้องเขียวเท่านั้นนะ เพราะถ้าหากคุณเผลอ search พลาดเนี่ยจังหวะเนี้ยคุณจะทำ FTK ไม่ได้ละ จังหวะนี้นะให้ทำการ Exceed ผมให้ขึ้นออกมาในส่วนของตัว Nightmare Shark นะ จังหวะนี้ให้ทำการอัญเชิญแบบคว่ำหน้าก็อัญเชิญได้แค่คว่ำหน้าแหละในส่วนของตัวลุงครับผมใช้งานเอฟเฟกของ Stare ผมทำการทิ้งการ์ดบนมือนะ จังหวะนี้การ์ดที่ผมแนะนำให้ทิ้งก็คือตัว Intruder นะให้ทิ้งไปเลยแล้วหงายหน้าลุงครับ เอฟเฟกลุงครับผมเมื่ออัญเชิญแบบ flip ครับผมหรือหงายหน้านะฮะทำการ sac monster 1ใบผมเพื่อทำการอัญเชิญ monster fusion นะจังหวะนี้ให้ทำการอัญเชิญออกมาในส่วนของตัว Nightingale Fusion นั่นเองครับผมแล้วก็ใช้เอฟเฟก Nightingale เพื่อ test เอฟเฟกว่าฝั่งนู้นมีhand trap negate เอฟเฟก damage ไหมก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ไม่มีเราก็เล่นกันต่อเลย ใช้งานเอฟเฟกของ Stare อีกครั้งครับทำการทิ้งฮะในส่วนของตัวโดเลสครับผมเพื่อคว่ำหน้าลุงครับผม แล้วก็จังหวะนี้เอฟเฟกโดเลสก็จะทำงานครับ เมื่อตัวเขาเนี่ยถูกส่งลงสุสานก็ทำการ special ในส่วนของตัว Intruder ต่อเลยฮะ Intruder ที่อยู่ในหลุมที่เราทำการ setting ไว้ก่อนหน้านี้เองนะฮะ เข้ามาในสภาพคว่ำหน้านะฮะใช้เอฟเฟกต์ Stare อีกหนึ่งครั้งครับทำการทิ้งฮะ เพื่อทำการหงายหน้าฮะในส่วนของตัว Intruder ที่ทำการสเปรย์มาด้วยผลของตัวโดเลสตะกีนะและทำการขึ้น Exceed ครับออกมาในส่วนของตัว Atlantis ครับผมเอฟเฟกต์ Atlantis ครับทำการเอา Nightmare Shark มาทำการต่อตูดนะฮะและใช้เอฟเฟกต์ของ Atlantis ต่อนะฮะทำการจ่าย overlay และทำการส่ง มอน เขาเรียกว่าอะไรนะมอนที่เสียบตูดอยู่ลงสุสานจากนั้นทำการหัก life point คู่แข่งลงครึ่งหนึ่งฮะและจังหวะนี้เนี่ยให้ทำการอัญเชิญลิงก์ฮะไม่ว่าจะเป็นฟินิกหรืออะไรก็ได้ครับลิงก์2นะฮะออกมาฮะเพื่อทำการส่งในส่วนของตัว Nightingale Fusion ลงสุสานนั่นเองครับผมจังหวะนี้ครับใช้เอฟเฟกต์ของ Stare อีกครั้งครับทำการทิ้งมือทำการอัญเชิญหงายหน้าครับใช้เอฟเฟกต์ของลุงครับทำการ sac ครับในส่วนของตัว Pentestag นะฮะเพื่อทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Crystal Bell นั่นเองครับใช้เอฟเฟกต์ Crystal Bell ครับเพื่อทำการก๊อปเอฟเฟกต์ของตัว Nightingale Fusion ที่อยู่ในหลุมครับผม จากนั้นครับทำการยิง life point คู่แข่งเท่ากับดาวตัวเองคูณ 250 กรณีนี้เนี่ยมัน 8 ดาวมันจะโดน 2,000 พอดี นั่นเองครับผมก็จะอะไรประมาณนี้นะในส่วนของการเล่น FTK ผมบอกแล้วว่าถ้ามันอะการันตีชนะ 100% เว้ยเพราะว่ายังไงอะไอ้พวก core card อะที่เราใส่มาพวกเนี้ยเราใส่อย่างละ3อยู่แล้วทั้ง Intruder ทั้ง Protector แล้วก็ไอ้เขียวเราใส่แล้วก็ตัวเดลูเน่เราใส่มาอย่างละ3มาเว้ยยังไงมันต้องขึ้นมือ1ใบอะถ้า1ใน4ใบเนี้ยแม่งไม่ขึ้นมือเลยสักใบอันนั้นคือคุณดวงอับปีที่สุดแล้ว <laughs> โอเคผมแล้วก็ replay ที่2ครับ อันนี้เจอกับ deck Nightingale นะ เอ้ยไม่ใช่deck ลีลีคัสก็ใช่แหละ Nightingale แหละ <laughs> deck ลีลีคัสแต่ว่าเหมือนว่าลีลีคัสเองเนี่ยเขาจะมือ brick เพราะว่าเขาหลอน deck มากจนใส่แต่ hand trap เพราะผมดู list deck ของเขาแล้วว่าเขามี hand trap ค่อนข้างเยอะก็คือมีทั้งสารวิทมีทั้ง ตัวเวลเลอร์แล้วก็ตัวนิบิลุ ผมเชื่อเลยว่าไอสี่ใบเนี้ยน่าจะเป็น hand trap ไปละ3อีกใบหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัว Bird Sanctuary เพราะว่าเขาไม่ activate อะไรเลยใน turn แรกเขาจบ turn เลยนะฮะ แต่เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถหยุดเราได้เพราะเขามีเวลเลอร์บนมือจังหวะนี้เราเปิดมาเราใช้งาน skill ผมทำการถมนะฮะในส่วนของตัวเดลูเน่นะแล้วทำการเสก Stare มา ใช้งาน skill ครับอีกหนึ่งครั้งครับผมทำการส่งครับตัว Protector นะฮะลงสุสานแล้วทำการถมไอ้เขียวกับ Intruder นะฮะแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์เดลูเน่เลยฮะแล้วก็เล่นท่าเดิมเราเลยอะเอาง่ายๆท่า FTK เลยนะ ทำการเปิดใช้งาน Stare ผมทำการทิ้งมือนะฮะเพื่อทำการหงายหน้า Protector ครับจังหวะนี้เขาโยนใส่ในส่วนของตัวเวลเลอร์เรานะเรียกได้ว่าฝั่งอีลีคัสนี่น่าจะกระหยิ่มยิงย่องแล้วว่า <laughs> ฉันหยุด combo นายได้แล้วนายนะคงจะทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วสินะพ่อหนุ่มคงจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมเปล่าเลยการทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้หยุดการเล่นของตัว deck Tindangle แต่อย่างใดนะมันยังเล่นต่อได้ครับผม ใช้เอฟเฟกต์ Stare ต่อนะทำการทิ้งครับหงายหน้าไอเขียวครับทำการ search Intruder ครับทำการขึ้น Exceed ผมออกมาในส่วนของตัว Nightmare Shark นะ แล้วก็ทำการคว่ำหน้าลุงครับใช้เอฟเฟกต์ Stare ครับทำการทิ้งครับในส่วนของตัวโดเลสครับผมทำการหงายหน้าลุงครับเอฟเฟกต์โดเลสครับทำการสเปรย์ต่อครับ เอฟเฟกต์ลุงครับทำการ sac มอนที่ sac ที่คว่ำอยู่นะฮะทำการอัญเชิญตัวCrystal Bell นั่นเอง จังหวะนี้คู่แข่งก็ยอมแพ้เลยเนื่องจากว่าบอร์ดนี้มัน OTK แล้วนะฮะมัน damage โดยรวมมัน 5,000 กว่าแล้ว <laughs> ก็จะอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ replay สุดท้ายครับผมอันนี้เจอกับ deck Shaddoll Invoker นั่นเองครับผม นี่เรียกว่าฝั่ง Shaddoll เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรอเราเล่นนะรอเล่น <laughs> เรารู้ไงว่าเราจะโดน negate แน่ๆเราเลยต้องซิกแซกหลอกล่อเยอะนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าในกรณี เราเป็นบอร์ดตามนะก็คือเราเป็นบอร์ดที่โดนตัวอะไรสักตามอ่ะสักตามเลยสักตัวมายืนขวางทางเป็นมอนใหญ่อะไรสักอย่างอ่ะ การ์ดที่ผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะฮะก็คือจะเป็น Howl จะเป็นหนึ่งใน choice Howl กับ Protector จะเป็นหนึ่งใน choice ส่วนอีกหนึ่งที่เนี่ยคู่แข่งไม่ใช่คู่แข่งเนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกกันแล้วว่าจะเล่นอะไรระหว่าง Intruder กับตัวไอเขียวแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะเชียร์ให้เล่นไอเขียวนะเพราะว่า choice ในการเลือกมอน flip มันจะเยอะกว่านั่นเองครับผม ไปทำการอัญเชิญตัว Aleister นะทำการ search ตัว Invocation หรือการฟิวชั่นของทีมเขาแหละขึ้นมือนะทำการอัญเชิญลิงก์ฮะออกมาในส่วนของตัว Artemis Maiden นะฮะ ใช้งาน Invocation ครับผมทำการเรียกนะออกมาในส่วนของตัว Mechaba ครับผม Effect Invocation ครับทำการรีฮะในส่วนของตัว Aleister ขึ้นมือนะฮะ ทำการหมอบแผงลังหนึ่งใบแล้วผ่าน turn เลยครับผม เข้า turn เราฮะทำการถมครับผมในส่วนของการ์ดกับดักนะฮะเปิดใช้งาน Stare เอ้ยเสก Stare ใช้งาน skill ครับทำการถมฮาวนะกับตัว ไอ Intruder นะจังหวะนี้ ตะกี้แนะนำให้เขาถมไอเขียวดีกว่าแต่ตัวเองเล่น Intruder ดีจริงๆ <laughs> ใช้กับดักนะทำการรีมูฟแล้วก็ทำการเล่นเลยฮะ จังหวะนี้นะผมใช้งานตัวไทโยผม หงายหน้าครับในส่วนของตัวฮาวครับเพราะเอฟเฟกต์ฮาวเนี่ยเราสามารถที่จะทำการ NTR พลังและทำการคว่ำหน้าตัวเมคาบาซึ่งเป็นการเหมือนว่าบังคับเมคาบาเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ไปในตัวนะเพราะถ้าเมคาบาไม่ขัดตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาจะเหนื่อยมากๆในจังหวะต่อไปนั่นเองแต่เขามีเอฟเฟกต์เวลเลอร์แม่งเอ้ย <laughs> negate นะฮะ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งครับเนื่องจากว่าคู่แข่งทำการควบคุมมอนอยู่เราเลยสามารถทำการอัญเชิญแบบหงายหน้า monster Tindangle ที่คว่ำอยู่ในขณะนี้ได้เนี่ยฮะจังหวะนี้ผมทำการหงายหน้าในส่วนของตัว Protector นะฮะ Effect Protector ผมทำการหงายหน้า Intruder และทำการ search Intruder นะฮะ แล้วก็ Intruder ครับทำการ search ไอเขียวครับจังหวะนี้ทำการขึ้นลิงก์ครับผม ออกมาในส่วนของตัว Phoenix นะฮะ เอฟเฟกต์ Phoenix ครับผมทิ้งมือฮะทำการทิ้งโดเลสครับเอฟเฟกต์โดเลสครับทำการสเปรย์ฮะในส่วนของตัว Intruder ฮะ ทำการหงายหน้าสแตร์ครับผมจังหวะนี้นะเหมือนคู่แข่งจะกลัวสแตร์ที่สุดนะก็เลยทำการทิ้งฮะในส่วนของตัว Shadow Fusion เพื่อทำการ negate สแตร์นั่นเองฮะ จังหวะนี้ใช้เอฟเฟกต์เขียวทำการถมนะฮะแล้วก็ทำการสเปรย์ฮะ จังหวะทำการอัญเชิญนะฮะในส่วนของตัว Intruder นะฮะออกมาแบบปกติครับผมแล้วก็ทำการขึ้นลิงก์ฮะออกมาในส่วนของตัวยูนิคอร์นนั่นเองครับผมเอฟเฟกต์ยูนิคอร์นครับทิ้งมือหนึ่งฮะทำการเตะครับผม ก็ทำการโจมตีผู้เล่นโดยตรงก็คือโดยรวมก็คือ damage 4,700 นั่นเองนะก็จะอะไรประมาณนี้เรียกได้ว่า Tindangle เนี่ยเป็น deck ม้ามืดใน patch นี้มากๆนะเพราะเนื่องจากว่าจะทำท่า FTK การันตี 100% แล้วยังสามารถที่จะทำท่า OTK ได้อีกเรียกได้ว่าเป็น deck ที่ค่อนข้าง perfect มากๆอีก deck หนึ่งนะแล้วเป็น deck ที่ไม่แพงเลยไม่แพงเลยนี่ก็พูดไม่เกินจริงด้วยอยากให้ลองสัมผัสดูก่อนที่มันจะโดน nerf โอเคฮะมาลองเล่นสดหนึ่งตานะฮะ ขอเริ่มก่อนได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอเริ่มก่อนหน่อยได้ไหมอยาก FTK อ่ะอยากการันตี FTK อ่ะ เซเลน่าชิปหายแล้ว <laughs> ขอเริ่มก่อนขอเริ่มก่อน โอ้เริ่มละ เจอกับลูน่าไลท์ปะเนี่ย หรือว่าเกียร์ฟีด โอ้โห ลูน่าไลท์ ลูน่าไลท์มีอะไรหยุดเราได้บ้างวะ ไอตัวเอ็กซีด เอ้ย อีวิลสวามใช่ไหม ต้องดูเขาจะตั้งบอร์ดตัวนั้นไหม เยลโล่ผม เนี่ยเอ็กซีดแล้วเนี่ย คือถ้าเขาติดอีวิลสวามตัวนั้นมาผมระเบิดแน่นอน นี่ไง อาจจะต้องเล่นอีกท่าหนึ่งแทน อาจจะต้องเล่นอีกท่าหนึ่งแทน น่าจะ FTK ไม่ได้ละ เอ๊ะหรือได้วะ หรือยังได้วะ เอ๊ะผมว่ายังได้เว้ย เฮ้ยได้ผมว่ายังได้ โอเคผมทำการถมใครไปนะ <laughs> Intruder โอเค Protector แล้วก็ไอ้เขียวจัดไป ผมว่ายังได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นกับสิ้นหวังนะ สิ่งที่ต้องสิ้นหวังจริงคือบนมือเว้ยถ้าการ์ดบนมือเขามี hand trap อันนั้นนะคือ <laughs> อันนั้นนะคือเราต้องบิดท่าละเราต้องเปลี่ยนไปเล่นท่า OTK แทนนะฮะ ซึ่งตอนนี้มือเรามีไทโย2ใบ มันทำได้กันได้อยู่ มันยังงั้นได้อยู่ไง โอเค เอาเลย หงายหน้า Protector ครับ เอฟเฟกต์ Protector ครับผม หงายหน้าฮะ แล้วก็ทำการ search ไอ้นี่อีกใบกับฮาวแล้วกัน เพราะว่าเอเ n นดิสเนี่ยเราเรียกออกมา มันโดน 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 ผมว่าน่าจะได้ทำท่า OTK มากกว่า ในเกมนี้นะ ผมว่าน่าจะทำท่า OTK มากกว่า มา เรียกลุงมา เราฉีกแม่งเลยไหมโดดงี้แม่งเลยเฮ้ยเพิ่งใจเย็นๆนะใจเย็นๆก็ไอ้สอง ไหนแม่ช้าครับผม โอเคถือว่าฝั่งนู้นเล่นเป็นอยู่นะ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่ควรจะต้องจับคว่ำเว้ย แต่เดี๋ยวผมทำอะไรดู <laughs> แต่เดี๋ยวผมทำอะไรดู ทิ้งหาวครับ แล้วก็หงายหน้า แล้วก็ทำการแซกครับ แล้วก็เรียก ออกมาก่อน ออกมาก่อนอีหนู แต่ตัวนี้จับความไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้มันไม่รับเทค เช็ค hand trap โอเคไม่มีนะฮะ จังหวะนี้ผม ใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม ทิ้งโดเลสครับ แล้วก็ทำการคว่ำหน้าลุงฮะ เอฟเฟกต์โดเลสครับผม ทำการสเปรย์ฮาว โอ เค ใส่เอฟเฟกต์ครับผม ทำการทิ้งกับดักฮะหงายหน้าฮาว เอฟเฟกต์ฮาวนายเสร็จฉันแน่นายเสร็จฉันแน่ <laughs> นายเสร็จฉันแน่ เด็บมันเท่าไหร่นะเนี่ย 1,900 ใช่ไหมโอเค เราต้องเปลี่ยนวิธีเล่นใหม่นะทุกคน แล้วก็ใช้ไทโยครับผม หงายหน้าลุง เอฟเฟกต์ลุงครับผม ถ้าฝั่งนู้นมีใครลอยกูก็เจ็บแล้ววะอะ มันลุ้นกันนะฝั่งนู้นมีใครลอยป่ะฮะ เรียบร้อยก็จะอะไรประมาณนี้ฮะถึงจะบอกไว้อย่างดิบดีตอนทั้งเริ่มคลิปแล้วก็ตอนช่วง อะไรนะช่วง replay ป่ะว่า deck นี้เป็น deck ที่แบบการันตีการ FTK แทบจะ 100% ถ้าไม่โดนขัด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เพราะตัว deck เนี่ย นอกจากจะทำ FTK ได้แล้ว ยังทำ OTK ได้อีกต่างหากนะ เพราะว่าถ้าหากเราเห็นรูปการแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะทำ FTK ได้ เพราะว่าเรารู้ว่าคู่แข่งเนี่ยมันจะขัดเราแน่ๆเนี่ย ให้เราบิดเลยฮะ บิดจากการ FTK เป็น OTK ไปเลย เพราะว่า deck มันดิ้นได้อะเออ มันรู้ตัวว่าแบบ เอ้ย เรา FTK ไม่ได้ว่ะ เออ เรา OTK แทนเลยแล้วกัน ซึ่ง deck มันทำอย่างนั้นได้จริงๆเว้ย ก็จะอะไรประมาณนี้ผมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ม้ามืดใน patch นี้เหมือนกันนะ ใน Tindangle เนี่ย ตอนเรียกได้ว่าเปิดตัวเนี่ย ดูแห้งนะ แต่พอเล่นจริงเนี่ยเรียกได้ว่าน้ำตกน้ำใสเลยอ่ะพิเศษถ้วยหนึ่งครับเจ๊อะไรวะแม่งเอ้ย
ええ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 。
<laughs> ก็มาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนอยากจะลองหามาจัดเล่นกันดูนะฮะ ในส่วนของตัว skill เนี่ยได้จากตัวละครอากิระไซเซนเลยก็คือฟาร์มถึงเวล 20 ก็จะได้ skill นี้มานะฮะ ในส่วนของตัวฮาวผมได้จากอีเวนต์อากิระไซเซนตอนนี้เลย แล้วก็ตัว โดเลสนะฮะได้จากการอัพเลเวลตัวอากิระไซเซนเลยฮะ แล้วก็ลุงครับผมอยู่ที่ The Ultimate Rising นะ แล้วก็เหรียญลุงแรกได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวแกลน่าครับ ได้จากการอัพดาว เอ้ยไม่ใช่อัพดาว อัพเวลตัวอากิระไซเซนนะ แล้วก็ตัว ไอเขียวอยู่ในอีเวนต์อากิระไซเซนตอนนี้เลย แล้วก็ตัว Intruder ครับผม อยู่ที่ Blazing Road แล้วก็ Scarlet Resonance นะเหรียญลุงก็มีแต่เหรียญลุงอย่าไปแลกนะ ไม่คุ้มนะProtector เหมือนกันฮะอยู่บล็อกเดียวกันเลย ไทโยครับผม อยู่บล็อก Generation Next ก็อย่าไปเปิดเลยฮะ ใช้เหรียญลุงแลกเอาฮะ เพราะว่าเปิดไม่คุ้มเหมือนกัน ถ้ากรณีคุณไม่มีนะเออแล้วก็ตัวกับดักผมไมนิสเป็นหัวใจหลักนะจำเป็นต้องมีฮะ อันนี้อยู่ในบล็อก Scarlet Resonance นะผม ตัว Crystal Bell ครับผมได้จากการฟาร์มในเกตลินเลยนะฮะ แล้วก็ตัว Nightingale Fusion ครับผมได้จากการฟาร์มในเกตลินอารูริ แล้วก็ Atlantis ครับผม อันนี้อยู่ในบล็อก Ad of Atlantis นะฮะ แล้วก็ตัว Shark ครับผมอยู่ในเกตของ Shark นะฮะ แล้วก็ยูนิคอร์นครับผมอยู่ใน Future Circuit นะฮะ แล้วก็ตัว Acute Kerberos นะอยู่ในScarlet Resonance ครับผม แล้วก็ตัว Phoenix อยู่ที่ Future Circuit ครับ แล้วก็ตัว Security Dragon ก็อยู่ใน Software Lightning แต่ถ้าหากใครมีตัวน้อง IP ตัวใหม่ก็ใส่น้อง IP นะดีกว่า แล้วก็ Pentest Tag ครับผมอยู่ใน Link Revo แล้วก็ SD Signet Legging นั่นเองครับผมก็ List Deck ในส่วนของตัวTindangle ของผมก็จะประมาณนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นอีก deck ม้ามืดนะเออที่ผมอยากให้ทุกคนลองสัมผัสดูเพราะ deck มันก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรขนาดนั้นอ่ะเออค่อนไปทางฟรีด้วยซ้ำมีแค่ไม่กี่ใบเองอะที่เป็นการ์ด จากบล็อกนะและอีกอย่าง deck เนี้ยมันสามารถทำท่า FTK การันตี 100% ได้อะ ผมมองว่าก่อนจะเริ่ม KC ในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้หรือหลังจบ KC เนี้ย ทั้ง skill ทั้ง deck อาจจะโดน nerf หนักเลยก็ได้ เพราะว่าลุงโคเขาไม่ค่อยชอบ deck FTK อยู่แล้วนะ ก็เป็นอีก deck ที่ผมว่าน่าจะอายุสั้นเออขอเตือนไว้ก่อน แต่ถ้าหากใครรู้สึกว่าตัวเองเหรียญลุงเนี่ยมันเกินlimit ที่ตัวเองจะดองไว้แล้วก็สามารถเอามาแลกเล่นลองดูก็ได้นะเพราะไม่เสียหาย deck นี้เล่นสนุกเล่นสนุก แม้ว่าคุณจะ FTK ไม่ได้คุณก็ยัง OTK ได้อะ deck บ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วเพื่อนๆนะมีความคิดเห็นยังไงกับ deck นี้บ้างนะก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง ด้วยนะ